สวัสดีค่ะ สวัสดี FC วันนี้แม่ดาจะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยทุเรียนนะคะ ที่ลุงช่างปลูกนะคะ ที่มีชีวิตรอดอยู่สองต้นนะคะกำลังจะโตเห็นไหมนี่โอ้จะท่วมหัวแล้วนะคะ FC แล้วก็นี่คือมะนาวนะคะนี่ FC บอกว่าทำไมไม่ปลูกมะกรูดมะนาวนะคะ ปลูกแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยนะคะเดี๋ยวก็จะออกลูกดกมากเลยนะคะ FC แต่ก่อนจะใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็ต้องกำจัดวัชพืชก่อนนะคะ นี่ค่ะหญ้านะคะ เราต้องช่วงหน้าฝนเราก็ต้องต่อสู้กับหญ้าก่อนนะคะหญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ ถอนเท่าไหร่ก็ขึ้นถอนเท่าไหร่ก็ขึ้น ไม่มีวันหมดนะคะโอ้ยต้นนี้ยังก็ต้นผักเสี้ยนนะคะ FC ว่าจะเอาไปคั่นส้มมันบ่มีอะไรกินหมดแล้วนี่ด้วงกินหมดแล้ว มาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะคะ ถ้าแม่ดาใส่ไม่ถูกสูตร FC ก็คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำด้วยนะคะ
น้ำอะไรบอกน้ำที่เลี้ยงน้ำนะก็แกงในไลน์เนาะ
อ้าวมักไปได้มักป่าย่างจะไม่แย่งปุ๋ยนะคะฮะไม่งั้นย่าง
มักปลาทีหนึ่งเพราะสิมักไปไหน
ย่างจะแย่ง
ให้คิดทั้งหมด
ต้มโอ้ย
เนาะให้คิดว่าเลยได้มักต้มมักกอดมักหนึ่งว่าไปเรียกว่าอะไรวะว่าเตะต้องเพื่อนแบบฮะฮะต้องกินปลาบอกโอ้ย
ใส่ห่างๆไว้นะทีนี้เราก็โรยสักสองกำมือนะคะโรยรอบต้นเลยนะคะรากมันยื่นออกมาก็จะได้กินเลยเสร็จแล้วค่ะปุ๋ยมันเปียกนะคะปุ๋ยมันเปียกนี่เราก็กบดินไว้นะคะกบดินไว้กบปุ๋ยไว้ เดี๋ยวเราค่อยเอาฟางนะคะ คือเราได้พรวนดินไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอาฟางนะคะมาใส่ มาคลุมหญ้านะ ให้หญ้ามันขึ้น ให้หญ้ามันขึ้นมาใส่ เสร็จแล้วทุเรียน โอ้ จะท่วมหัวแล้วนะ FC ดู อุ้ย จะท่วมหัวดาด้าแล้วทุเรียน ไป ทีนี้เราก็ไปใส่มะนาวนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าอะไรนะ รู้สึกว่าจะแก่แล้ว เอาออกดีกว่า มันแห้งแล้ว มันแห้งเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันแห้งเพราะแมงขึ้น เดี๋ยวตัดให้มันขึ้นใหม่ มาหักแบบนี้มันก็จะขึ้นมาใหม่ เห็นแล้ว วันนี้บรรยากาศดีนะ เสร็จแล้ว นี่เราก็พรวนดินให้มันนะ นี่คือซื้อต้นใหญ่มาแล้วเนาะ ต้นใหญ่พร้อมออกลูกแล้วนี่ ดินแข็งมากเลย ถ้าเราพรวนดินแบบนี้นะ เราเอาฟางหรือเอาหญ้ามาคลุมนะ ดินมันจะไม่แน่นนะ มันไม่โดนฝนนะสิ ดินมันก็จะไม่แข็ง รากมันก็จะเดินไปได้ง่าย มาคลุมนะคะ ดินมันจะได้ไม่แข็ง มันจะได้ไม่แน่นนะ เพราะมันเป็นเม็ดรุงรังนะ ดินมันแข็งมาก ขุดยังยากเลย แบบนี้แล้วก็คลุม เวลาฝนตกลงมา มันไม่โดนดินนะคะ มันโดนหญ้าหรือว่าฟาง มันก็จะเด้งดึง และดินก็จะไม่แน่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็ FC ก็ต้นมะนาวได้สองต้นแล้วนะคะ ต้นใหญ่เนาะ ทีนี้ก็ต้นมะกรูดนะคะ นี่ไง มะกรูดอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ ต้นมะกรูดก็ต้นใหญ่นะ เดี๋ยวไปดูก่อน อุ้ย แมงอะไรมีต่อมีแตนหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงต้นมะกรูดนะคะ อ๋อ ต้นองุ่นป่าค่ะ นี่ไงแม่ดาเห็นเขาตำอยู่ ต้นองุ่นป่านะคะ นี่ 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 อุ้ย ยังมีชีวิตรอดอยู่ ต้นองุ่นป่า แม่ดาเห็นเขาเอาไปตำอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยมะกรูดก่อนนะคะ FC เอาเสร็จเป็นอย่างๆ ไปเนาะ เอาให้เสร็จเป็นอย่างๆ ไปนะคะ ต้นนี้นะ ถ้าลุงอยู่นะ ลุงก็จะมัดขึ้น ต้องมัดแบบนี้ ให้มันขึ้นไปด้วยกัน เออ เดี๋ยวพวกมามัด จะได้ไม่ลงมา อู้ หอมนะมะกรูดนี่ หอมหอม มีดินตรงไหนยางก็ขึ้นทุกที ขึ้นเยอะด้วย จ้ะ จ้ะ ที่เขาไปได้กินมากเนาะ เม็ดยางขึ้นแล้ว กินก่อนนะ ได้ยัง ไปหาคุณที่รอบ่ ว้าว เสร็จแล้ว นี่เราก็โรยปุ๋ยลงไป ปุ๋ยมันเปียกนะคะ หว่านใส่ห่างๆต้นนะคะ ใส่ลงไปเลย ถ้ายาไม่ขึ้นนะ ถ้ายาไม่ขึ้นมันก็ได้ปุ๋ยอยู่ตรงนี้แหละ ปุ๋ยมันไม่ไปไหน ปุ๋ยมันก็คงอยู่ในดิน เสร็จแล้วค่ะ ต้นมะกรูดนะคะ ทีนี้ก็ยังเหลือต้นองุ่นสองต้นนะคะ <coughs> องุ่นสองต้น แล้วก็จะใส่ต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็ต้นมะละกอนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ดาก็ขอพักเบรกก่อนนะคะ พักเหนื่อยกินน้ำก่อนนะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสัก 5 นาทีด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าปลาร้านัวนะคะ เวลาจะตำส้มตำหรือทำแกง ก็ให้นึกถึงปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวนะคะ อร่อยสุดยอดนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะครีมกันแดดนะคะของทีพีหรือว่า ครีมบำรุงผิวเสื้ออมปู่ปาริจิตนะคะนี่มี8สีนะคะ มีทั้งคอปกแขนยาวและคอกลมแขนสั้น ติดต่อกับแอดมินหรือว่าสอบถามได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ